ปูชนียสถานสำคัญของประเทศไทยที่โดดเด่นเป็นสง่าอยู่ใจกลางเมืองนครปฐม วัดพระปฐมเจดีย์ ราชวรมหาวิหาร พระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร ซึ่งมีประวัติความเป็นมายาวนานในแผ่นดินสุวรรณภูมิ และเป็นที่ประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุขององค์พระโคตมะพุทธเจ้า ลักษณะเป็นเจดีย์ใหญ่ รูประฆังคว่ำ ปากผายมหึมา โครงสร้างเป็นไม้สูง รัดด้วยโซ่เส้น ก่ออิฐถือปูน ประดับด้วยกระเบื้องปูทับ มีวิหารสี่ทิศ กำแพงแก้วสองชั้น เป็นที่เคารพสักการะบูชาของบรรดาพุทธศาสนิกชนทั่วโลก พระปฐมเจดีย์เดิมเรียกว่า พระถมเจดีย์ มีฐานะเป็นมหาธาตุหลวงของแผ่นดินสุวรรณภูมิ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 มีพระราชวินิจฉัยว่า พระถมเจดีย์องค์นี้อาจสร้างขึ้นเมื่อคราวพระสมณทูตในช่วงพระเจ้าอโศกมหาราชเดินทางมาเผยแผ่ศาสนาอย่างสุวรรณภูมิ เพราะพระเจดีย์เดิมมีลักษณะทรงโอคว่ำแบบเดียวกับสถูปสายจี แต่ปรากฏว่ามียอดเป็นแบบปราง ซึ่งพระองค์มีพระราชวินิจฉัยว่าอาจมีเจ้านายพระองค์ใดมาบูรณะไว้ก็เป็นได้ ทั้งนี้จึงพระราชทานนามใหม่ว่า พระปฐมเจดีย์ด้วยทรงเชื่อว่านี่คือเจดีย์แห่งแรกของสุวรรณภูมิ และในทุกปีทางวัดได้จัดให้มีงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ในวันขึ้น 12 ค่ำเดือน 12 ถึงวันแรม 5 ค่ำเดือน 12 รวมทั้งหมดเป็นเวลา 9 วัน 9 คืน ให้ประชาชนได้มากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมชมความงดงามขององค์พระปฐมเจดีย์แห่งนี้กันอย่างทั่วถึง
เพราะที่นี่เราไม่ได้จัดสรรเฉพาะที่ดิน แต่เราจัดสรรสังคมคุณภาพไว้เพื่อคุณ